การบริหารจัดการระบบ DMA เพื่อควบคุมน้ำสูญเสีย โดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ความเป็นมาของโครงการ อัตราน้ำสูญเสีย เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดผลดำเนินงานที่สำคัญของการประปาส่วนภูมิภาคทุกสาขา ประกอบกับพื้นที่ให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย มีการรับซื้อน้ำประปาจากเอกชน และจ้างเหมาเอกชนดำเนินการผลิตน้ำประปา ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีระบบบริหารจัดการเพื่อลดอัตราน้ำสูญเสีย ซึ่งจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการรับซื้อน้ำประปา และสามารถจ่ายน้ำประปาได้อย่างทั่วถึง และเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับการประปาส่วนภูมิภาค จึงมีการจัดทำระบบควบคุมน้ำสูญเสีย โดยใช้วิธีแบ่งพื้นที่จ่ายน้ำออกเป็นพื้นที่ย่อย District Metering Area หรือ DMA วัตถุประสงค์งานบริหารจัดการระบบ DMA หนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องมือในการลดน้ำสูญเสีย สอง เพื่อช่วยในการบริหารการจ่ายน้ำพื้นที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย สาม เพื่อควบคุมปริมาณการซื้อน้ำจากเอกชน สี่ เพื่อควบคุมแรงดันน้ำในพื้นที่เกาะสมุยให้มีความเหมาะสม น้ำสูญเสียคืออะไร น้ำสูญเสียคือน้ำที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือใช้ตัวย่อว่า เอ็น อาร์ ดับเบิลยู ย่อมาจาก Non-Revenue Water หรือ ยู เอฟ ดับเบิลยู ย่อมาจาก Unaccounted for Water น้ำสูญเสียเกิดจากอะไร สาเหตุของการเกิดน้ำสูญเสียได้แก่ หนึ่ง จากการแตกรั่วของระบบการจ่ายน้ำ สอง จากการเสื่อมสภาพของมิเตอร์ สาม จากการลักใช้น้ำ สี่ จากการบำรุงรักษาการจ่ายน้ำ เช่น น้ำสำหรับระบายตะกอนในระบบ น้ำดับเพลิง น้ำจำหน่ายฟรี เป็นต้น คำนิยามระบบ DMA District Metering Area หมายถึง พื้นที่โครงข่ายท่อจ่ายน้ำที่ถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่ย่อยๆ ที่แยกอิสระออกจากกันอย่างเด็ดขาด โดยมีการติดตั้งมาตรวัดน้ำเพื่อให้สามารถติดตามตรวจสอบข้อมูลการไหลได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นระบบเฝ้าระวัง และช่วยในการบริหารจัดการลดน้ำสูญเสีย โครงการสำรวจออกแบบและติดตั้งระบบ DMA ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย แบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอน หนึ่ง การสำรวจ สอง การออกแบบ สาม การติดตั้ง สี่ การบริหารจัดการ ขั้นตอนการสำรวจพื้นที่ติดตั้งระบบ DMA หนึ่ง การสำรวจโรงกรองน้ำ สอง การสำรวจแรงดันน้ำ สาม การสำรวจประตูน้ำ โรงกรองน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย มีทั้งหมด ห้า โรงได้แก่ หนึ่ง โรงกรองน้ำหินลาด สอง โรงกรองน้ำพรุกระจูด สาม โรงกรองน้ำหน้าเมือง สี่ โรงกรองน้ำพรุเฉวง ห้า โรงกรองน้ำ อาร์ โอ ของเอกชน และ สอง สถานีจ่ายน้ำได้แก่ หนึ่ง สถานีจ่ายน้ำช่องเขา สอง สถานีจ่ายน้ำศิลางู พื้นที่แรงดันน้ำต่ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยได้แก่ หนึ่ง พื้นที่โซนปลายแหลม สอง พื้นที่โซนอ่างทอง สาม พื้นที่โซนบ่อผุด สี่ พื้นที่เนินเขาสูงโซนตลิ่งงาม การออกแบบระบบ DMA ออกแบบตามมาตรฐาน International Water Association โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดขอบเขตพื้นที่ย่อย โดยใช้ประตูน้ำกั้นขอบเขต สอง คำนึงถึงสภาพพื้นที่ทางกายภาพ จำนวนผู้ใช้น้ำต่อพื้นที่ไม่ควรเกิน สามพัน ราย สาม ตรวจสอบแรงดันน้ำในพื้นที่ สี่ ทดสอบ Zero Test ห้า ทดสอบพื้นที่พร้อมจัดทำแบบจำลอง การทดสอบ Zero Test เพื่อทดสอบว่าแรงดันน้ำในพื้นที่มีค่าเป็นศูนย์ เมื่อทำการปิดประตูน้ำกั้นขอบเขต แสดงว่าไม่มีน้ำข้ามจาก DMA โซนอื่นเข้ามา การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย แบ่งพื้นที่จ่ายน้ำออกเป็น แปด DMA ได้แก่ DMA หนึ่ง โซนอ่างทอง DMA สอง โซนลิปะน้อย DMA สาม โซนหน้าเมือง DMA สี่ โซนละไม DMA ห้า โซนเฉวง DMA หก โซนปลายแหลม DMA เจ็ด โซนแม่น้ำบ่อผุด DMA แปด โซนบางปอ โดยมีอัตราการผลิตเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ภาพขั้นตอนการติดตั้งระบบ DMA ลักษณะการใช้งานระบบ DMA เมื่อเกิดเหตุท่อแตกรั่ว ตู้ อาร์ ที ยู จะรับส่งสัญญาณ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบโฟลว์ขึ้นสูง pressure ลดลงต่ำ เจ้าหน้าที่ออกซ่อมโดยเร่งด่วน การประปาส่วนภูมิภาคพึงพอใจ ประชาชนพึงพอใจ ตู้ DMA และอุปกรณ์ประกอบ แผนผังการจ่ายน้ำในระบบ DMA ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ยกตัวอย่าง การหาปริมาณน้ำจ่ายในโซน DMA สอง จะมีมิเตอร์หลักที่ต้องนำมาคำนวณ สาม ตัวได้แก่ มิเตอร์บ้านตาแสง มิเตอร์แยกราชา มิเตอร์ช่องเขาตัวล่าง โดยมิเตอร์บ้านตาแสง จะเป็นตัวแบ่งโซนระหว่าง DMA หนึ่ง กับ DMA สอง โดยปกติจะปิดเอาไว้ จึงไม่จำเป็นต้องนำมาคำนวณ สูตรคำนวณปริมาณน้ำจ่ายเข้าพื้นที่ DMA ต่างๆ DMA หนึ่ง จะเท่ากับ มิเตอร์หินลาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบมิเตอร์หน้าสำนักงาน บวกมิเตอร์บ้านตาแสง DMA สอง เท่ากับ มิเตอร์สามแยกราชา บวกมิเตอร์ช่องเขาตัวล่าง DMA สาม เท่ากับมิเตอร์ช่องเขาตัวบน บวกมิเตอร์คลองแขก DMA สี่ จะเท่ากับมิเตอร์คลองแขก ลบมิเตอร์เฉวงน้อย DMA ห้า เท่ากับมิเตอร์พลุเฉวง บวกมิเตอร์ศิลางู บวกมิเตอร์เฉวงน้อย ลบด้วยมิเตอร์ร้านดอกไม้ DMA หก จะเท่ากับมิเตอร์ อาร์ โอ ปลายแหลม DMA เจ็ด จะเท่ากับมิเตอร์ร้านดอกไม้ ลบมิเตอร์สามแยกบ่อผุด บวกด้วยมิเตอร์โค้งพระลาน DMA แปด เท่ากับมิเตอร์หน้าสำนักงาน ลบมิเตอร์หน้าโค้งพระลาน ทั้งนี้เมื่อมีการจ่ายน้ำที่ไม่เป็นไปตามแผนผังขั้นต้น จะต้องปรับค่าจากมิเตอร์ต่างๆ ตามไปด้วย หน้าจอแสดงผลของระบบ DMA เมื่อหน้าจอแสดงผลว่าปริมาณน้ำไหลผ่าน DMA นั้นมาก แต่แรงดันกลับลดลง ให้สันนิษฐานเบื้องต้นว่ามีท่อแตกรั่ว จากนั้นทีมช่างจะเข้าสำรวจในบริเวณ DMA ดังกล่าว เมื่อตรวจพบก็ทำการซ่อมแซมและรายงานผลกลับมายังการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย การรายงานผลของระบบ DMA จะใช้ข้อมูลของแต่ละเดือนที่ปรากฏในโปรแกรมมาคำนวณเพื่อรายงานผล โดยมีสูตรคำนวณปริมาณน้ำสูญเสียดังนี้ ปริมาณน้ำสูญเสียจะเท่ากับปริมาณน้ำจ่าย ลบด้วยปริมาณน้ำขาย ลบด้วยปริมาณน้ำที่ใช้ฟรี และเปอร์เซ็นต์น้ำสูญเสีย จะเท่ากับปริมาณน้ำสูญเสีย หารด้วยปริมาณน้ำจ่าย คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างการรายงานผล สรุปแนวทางการดำเนินงาน รายงานน้ำสูญเสีย จากการจ่ายน้ำจากโรงกรอง จากระบบ DMA จากระบบ Billing จากนั้นตรวจพบพื้นที่ DMA น้ำสูญเสียสูง วางแนวทางการจัดการดังนี้ หนึ่ง ทำ step test สอง ติดตามผู้ใช้น้ำรายใหญ่ สาม ตรวจสอบมาตรการอ่านมาตร จากนั้นทำการประเมินผล การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยขอขอบคุณ